เก้า เกมน่าเล่นประจำปี สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก ไม่แน่ว่าในบางเกมเราอาจจะได้เล่นในปีนี้ก็ได้ เกมแรกอนันตะ หรือชื่อเดิม Project Mugen เป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี Open World เราสามารถออกสำรวจเมืองอันกว้างใหญ่ พร้อมกับรถคู่ใจ ถ้าขับได้อะนะ สามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี พี เอส ไฟว์ และมือถือ เกมที่ สอง Arknights Endfield เกม Action อาร์ พี จี Open World ผสมวางแผนกลยุทธ์จัดทีมออกสำรวจได้ทั้ง พี ซี พี เอส ไฟว์ และมือถือ ต่อมา Azuphomilia จากผู้สร้าง Azuland เกม Action อาร์ พี จี Open World ทีมแฟนตาซีออกสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่ พร้อมนำเหล่าสัตว์คู่หู ร่วมผจญภัยไปด้วยกัน เล่นได้ทั้ง พี ซี พี เอส ไฟว์ และมือถือเช่นกัน เกมถัดมา Neverness to Everness หรือ เอ็น ที อี เกมนี้พี่หมีรอคอยนานมากนะคะ เกม Action อาร์ พี จี Open World ภาพสวยมาก เกมเนี้ยแนะนำมาก ๆ เลยนะ เล่นได้ทั้งใน พี ซี พี เอส ไฟว์ และมือถือ เกมที่ ห้า Duet Night Abyss เกม Action อาร์ พี จี Open World ทีมแฟนตาซีที่ผสมแนวเวทมนต์และเครื่องจักร เน้นการต่อสู้ที่รวดเร็ว สามารถเปลี่ยนอาวุธได้หลายแบบ มีทั้งประชิดและระยะไกล น่าสนุกมาก ๆ เล่นได้ทั้ง พี ซี และมือถือ และนี่คือ